ช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็มีความกังวลหลายๆอย่างอยู่แล้วนะถ้าสายการบินหยุดบินไปด้วยเนี่ยจะสร้างความลำบากแน่นอนผู้โดยสารที่ต้องเดินทางจริงๆมีความจำเป็นต้องเดินทางเนี่ยการเดินทางโดยทางอากาศเนี่ยยังเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ใช้ความปลอดภัยก็ตามนะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางสายการบินหยุดทำการบินไปในช่วง situation ที่กำลังแย่อยู่แล้วมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมตลาดเข้าไปอีก ตั้งแต่สถานการณ์โควิดปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสายการบินไทยเวียตเจ็ทไม่ได้มีการปลดหรือว่าลดคนเลยแล้วก็ยังทำการบินอยู่เสมอไม่ได้หยุดทำการบินเลยนอกจากจังหวัดภูเก็ตที่ทางนั้นคือปิดสนามบินไปนะฮะทางสายการบินเนี่ยได้ทำการบริการอย่างต่อเนื่องมาตลอดนอกจากเส้นทาง domestic แล้วนะทางสายการบินไทยเวียตเจ็ทเองก็มี semi commercial ด้วยเหมือนกัน1 flight ต่อเที่ยวไปยังโฮจิมินห์ซิตี้ไซง่อนนะฮะที่เวียดนามทุกๆวันศุกร์ คือปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าหนึ่งคือทางสายการบินเองเนี่ยถือว่า lean เรามีเครื่อง 11 ลำนะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามปรับเปลี่ยน strategy อยู่แล้วสัดส่วนผู้โดยสารในช่วงปกติเนี่ยเราเป็นคนไทยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นต่างชาติครึ่งหนึ่งของต่างชาติเนี่ยก็จะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งเป็นเอเชียอีกครึ่งเป็น Westerner ตอนช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆเนี่ยกระทบกับช่วงที่ตรงนี้แต่ฝั่ง Westerner เนี่ยยังฉะนั้นมันก็ยังจะมีตัวนี้อยู่แต่พอ Westerner กระทบด้วยที่แบบว่าเริ่มมีการปิดประเทศเราก็ นำตัวครึ่งหนึ่งเนี่ยที่บินต่างประเทศอยู่กลับเข้ามาเพิ่มจุดบินมากขึ้นในประเทศแล้วก็ปรับสัดส่วนให้ผู้โดยสารเป็นคนไทยมากขึ้นตรงจุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมทางสายการบินเนี่ยให้แบบว่าผลักดันขึ้นมาได้จนทุกวันนี้ครับ ปัจจุบันนี้ flight เราก็กลับมาเกือบเต็มความถี่แล้วครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องของเรามี11 ลำแต่ว่าพอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเราก็นำเครื่องเข้ามาเพิ่มอีก4 ลำปัจจุบันก็มี15 ลำแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็จะมีเครื่องลำที่16แล้วเหมือนกันถ้าสิ้นปีนี้ไม่มีผิดพลาดไปก็คิดว่าน่าจะเพิ่มอย่างน้อยน่าจะเป็น25 ลำแล้วกัน แล้วก็การขยายเส้นทางเนี่ยเพิ่มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในประเทศเองก็ตามเริ่มมีโอกาสมาเปิดประเทศแล้วทางสายการบินไทยเวียตเจ็ทเองก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ที่จะเป็นสายการบินแรกๆที่จะนำพาผู้โดยสารคนไทยเนี่ย ไปยังต่างประเทศแล้วก็นำพาผู้โดยสารต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามายังประเทศไทยเหมือนกัน ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสายการบินเนี่ยจะเห็นแล้วว่าณช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยทางสายการบินอะไรก็ปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง จากที่แบ่งครึ่งๆเป็น domestic กับต่างชาติเนี่ยก็คือกลับมาบินเส้นทาง domestic ส่วนเว็บไซต์เองเราก็จากตัว vietjet.com แล้วก็ launch ตัว product skyfun.vietjet.com มา แล้วก็มีการสมัคร member แล้วก็เริ่มมีแบบว่า point พิเศษนะก็ทุกๆ100 บาทก็จะมี 1 แต้มไป ซึ่งแต้มเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีสิทธิพิเศษตามมานะครับแล้วอย่างที่ 2 ก็คือเราเริ่มมีการ launch product ใหม่ๆ เข้ามาสู่ตัว portal นี้เหมือนกัน มีการขาย insurance มีการขาย hotel voucher ตัว insurance เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ประกันการเดินทางเดียว แต่รวมถึงทรัพย์สินด้วย ประกันรถก็มีขาย เราไม่ได้โฟกัสที่แบบว่าเป็น destination ของทางสายการบินอย่างเดียว แต่เราพร้อมที่จะอยู่ใน 360 องศา อะไรก็ตามที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเราพยายามจะลิงก์มาเพื่อเสริมตัวสุขสบายให้กับผู้โดยสารของเรา เราเป็นสายการบินน้องใหม่ไหมก็ไม่ใช่น้องใหม่คือจริงๆเนี่ยมีนานี้ก็ครบรอบ6ปีแล้วนะที่ตั้งแต่เราเริ่มบินมาฉะนั้นเนี่ยที่ว่าจุดตั้งไข่เนี่ยมันจบแล้วเราเดินเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือมันจะเริ่มวิ่งแล้ววิ่งไปในจุดที่ว่าตอนนี้ fan base ของเราเนี่ยผมเรียกว่าในประเทศก็ เยอะพอสมควรต่างประเทศเนี่ยก็จะเริ่มขยายจุดบินมากขึ้นแถบ regional ก็ยังมีจีนอีกแล้วก็ตรงส่วนของ Southeast Asia เป็นหลักก็มี แล้วก็จุดที่ประเทศต่างๆจุดหลักของคนไทยที่ชอบเดินทางนะเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนี่ก็อยู่ใน plan ที่ว่าวันหนึ่งเราน่าจะไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันครับ